นักเล่นแร่แปรธาตุแห่งแฮร์รี่พอตเตอร์ เผยแพร่โดยแฟน MTL ดึกดื่นห้องแห่งความต้องการ เดรโก้มัลฟอยกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้เก่าๆถือกระจกสองทางและกระซิบเรื่องราวอัปเดตกับเบลล่าที่อีกด้านหนึ่งของกระจก เขาได้รับข่าวจากตะปูที่เหล่าผู้เสพความตายฝังไว้ในกระทรวงเวทมนต์ผ่านทางเบลล่า ขณะนี้ดัมเบิลดอร์อยู่ในคุกอัสคาบัน กำลังปรึกษากับสคริมเจอรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ถึงวิธีรับมือกับการแหกคุกของโวเดอมอร์ที่อาจเกิดขึ้น เดรโก้รู้ว่าเขาต้องรอดัมเบิลดอร์กลับไปที่ฮอกวอตส์ก่อนจึงจะลงมือได้ และเชื่อว่าพวกเขาจะได้เปรียบกว่าเมื่อต้องเผชิญหน้ากับชายชราผู้เหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจจากวันที่วุ่นวาย ท้ายที่สุดแล้วคู่ต่อสู้ก็คือดัมเบิลดอร์ ดังนั้นการระมัดระวังก็ไม่มีอะไรผิด เดรโก้รอเป็นเวลานานจนกระทั่งดึกดื่นและเมื่อทุกคนกลับไปพักผ่อนในที่สุดเขาก็ได้รับข่าวจากเบลล่าว่าดัมเบิลดอร์ได้ออกจากอัสคาบันและกลับไปยังฮอกวอตส์แล้ว ด้วยการผลักดันอย่างอ่อนโยนของเฟลิเซีย เดรโก้รู้ว่าเวลาที่ดีที่สุดมาถึงแล้ว และถึงเวลาที่พวกเขาต้องดำเนินการ เบลล่าตอบสนองอย่างรวดเร็ว และหลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีเสียงดังขึ้นในตู้ที่หายไป เดรโก้รู้ว่ามีใครบางคนกำลังเดินเข้ามาทางตู้ที่หายไป เขาจึงรีบถอยหลังไป 2-3 ก้าวเพื่อให้มีที่ว่างสำหรับอีกฝ่าย ไม่กี่วินาทีต่อมาประตูตู้ที่หายไปก็เปิดออกเบลล่าเดินออกมาจากตู้ที่หายไป เธอไม่ได้สวมหน้ากากที่เหล่าผู้เสพความตายใช้ปกปิดตัวตน และเธอก็ไม่ได้ปกปิดความอาฆาตพยาบาทบนใบหน้า ยินดีต้อนรับสู่ฮอกวอตส์ป้าเบลล่า เมื่อเห็นผู้เสพความตายสวมหน้ากากเดินออกมาจากตู้ที่หายไปทีละคน มัลฟอยก็ถอนหายใจด้วยความโล่งงอกไม่ได้ ถึงแม้ว่าสเนปจะเป็นแกนหลักของแผนการทั้งหมด แต่ยิ่งมีคนมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกสบายใจมากขึ้นเท่านั้น บางทีพวกเขาอาจฆ่าดัมเบิลดอร์ได้จำนวนมากกว่า อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้มัลฟอยประหลาดใจก็คือ ในกลุ่มผู้เสพความตายนี้มีใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยอยู่ไม่น้อย ซึ่งส่วนใหญ่น่าจะเป็นผู้เสพความตายหน้าใหม่ หรือไม่ก็พ่อมดแห่งความมืดที่จ้างมาด้วยเงิน เพื่อให้ปฏิบัติการลอบสังหารนี้ดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ทั้งครอบครัวมัลฟอยและครอบครัวเลสแตรงต่างจ่ายเงินกาเลออนเป็นจำนวนมากเป็นค่าตอบแทนการจ้างงาน แม้ว่าผู้เสพความตายจำนวนมากจะไม่ขาดแคลนกันเรียน แต่ก็ยังมีคนที่ต้องการกันเรียนอยู่ เดรโกพยักหน้าเล็กน้อยให้ทุกคนซึ่งถือเป็นการทักทายอย่างเป็นทางการ จากนั้นก็เริ่มพูดถึงแผนเดิมและแผนปฏิบัติการต่อไป สเนปอยู่ไหน อเล็กโตมองไปรอบๆและเมื่อไม่เห็นสเนปเขาก็หัวเราะเยาะตัวเองไม่ได้ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนั้นวางแผนจะใช้พวกเราเป็นเหยื่อล่อตั้งแต่แรกเลยสเนปต้องมีแผนของตัวเองเราไม่ควรบังคับให้เขาเข้าร่วมเพื่อไม่ให้แผนของเขาเสียหายเอเวอรี่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสเนปและเขาก็มั่นใจมากว่าแผนนี้จะสำเร็จคงต้องอาศัยการลอบโจมตีของสเนป เงียบเราไม่ได้หวังพึ่งไอ้สเนปขี้ขลาดนั่นตั้งแต่แรกเบลล่าคำรามใส่ฝูงชนที่ส่งเสียงดังเธอรู้สึกไม่พอใจอย่างมากเพราะคราวนี้แผนของเธอไม่ได้เป็นไปตามที่คาดไว้และการหายตัวไปของนาซิสซ่าน้องสาวของเธอนำไปสู่การสูญเสียเฟลิเซียที่เธอได้มาในตอนแรกเธอยังสงสัยด้วยซ้ำว่าน้องสาวของเธอให้เฟลิเซียขวดเดียวแก่เดรโก้ฉันอายที่จะกลับไปเผชิญหน้ากับพวกเขา ตามแผนเดิมเราต้องแยกกลุ่มคนออกไปล้อมดัมเบิลดอร์ส่วนคนอื่นๆจะคอยสกัดกั้นศาสตราจารย์ของโรงเรียนและยื้อเวลาให้ดัมเบิลดอร์ถูกล้อมเบลล่ากล่าวสิ่งสุดท้ายในคืนนี้เรื่องสำคัญ ไม่มีใครโง่พอที่จะคิดว่าดัมเบิลดอร์จะเลือกคนทุกคนเพียงคนเดียว แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ภารกิจที่ยากและได้มีการพูดคุยกันก่อนที่จะมาที่นี่ เมื่อเบลล่าเห็นเบลล่าหยิบน้ำยาอีลิกเซอร์ของเฟลิกซ์ออกมาจากกระเป๋าเสื้อคลุมและจิบมัน มัลฟอยก็ตระหนักถึงบางสิ่งและยื่นมือออกไปหยิบน้ำยาอีลิกเซอร์ของเฟลิกซ์ที่เหลืออยู่ในกระเป๋าออกมา ตามที่คาดไว้นาซิซ่าให้ขวดน้ำยาเอลิกเฟลิกขวดเดียวที่เธอได้รับแก่คุณ เอเวอรี่ยิ้มและหยิบยาจากเดรโก้ดื่มเล็กน้อยแล้วส่งให้อเล็กโตที่นั่งข้างๆเขาอย่างไรก็ตามเฟลิเซียน่าจะเพียงพอแล้ว และเราไม่จำเป็นต้องโชคดีนานเกินไป แน่นอนว่าเฟลิเซียไม่เพียงพอให้ทุกคนได้จิบแต่ก็เพียงพอสำหรับผู้เสพความตายที่เข้าไปล้อมรอบและฆ่าดัมเบิลดอร์ การเคลื่อนไหวของพวกเขาเป็นไปอย่างราบรื่นบางทีอาจเป็นเพราะผลของยาอายุวัฒนะเฟลิซิตี้หรือเพราะว่าเป็นเวลากลางคืนแล้วและทุกคนก็เข้านอนแล้วและกลุ่มของพวกเขาก็มาถึงหอคอยดาราศาสตร์โดยไม่พบสิ่งกีดขวางใดๆเริ่มกันเลยเอเวอรี่มองไปที่มัลฟอยและเตือนว่าหลังจากที่พ่อมดแห่งความมืดข้างนอกเห็นเครื่องหมายแห่งความมืดของคุณแล้วพวกเขาจะโจมตีจากทางเข้าหลักของฮอกวอตส์เพื่อช่วยเราดึงดูดความสนใจของคนอื่นๆฟอสหลังจากที่เราฆ่าดัมเบิลดอร์แล้วให้ออกไปจากทิศทางของป่าต้องห้ามเพราะเราไม่รู้ว่ามือปราบมารแห่งกระทรวงเวทมนต์จะเสริมกำลังฮอกวอตส์หรือไม่และแผนทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับความจริงที่ว่ากระทรวงเวทมนต์จะเสริมกำลังฮอกวอตส์ นายต้องรอดัมเบิลดอร์ที่นี่ก่อนนะช่วยเราดึงดูดความสนใจของชายชราคนนั้นสร้างภาพลวงตาว่าที่นี่มีแต่นายคนเดียวและสร้างโอกาสให้เราลอบโจมตีดัมเบิลดอร์ถึงแม้โอกาสสำเร็จจะไม่สูงนักแต่เราต้องลองแป๊บเดียวไม่มีปัญหาอเล็กโตพูดกับมัลฟอยต่อไป ไม่มีปัญหางั้นฉันจะเริ่มเลยหลังจากมัลฟอยยกยักหน้าเพื่อแสดงว่าเขาเข้าใจเขาก็ยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นและชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า การกลับมาของกระดูก แม้ว่าเขาจะไม่เคยใช้คาถานี้เลยก็ตาม แต่ด้วยความช่วยเหลือของเฟลิเซียเขาสามารถใช้มันได้อย่างง่ายดาย แสงสีเขียวพุ่งออกมาจากปลายไม้กายสิทธิ์กลายเป็นควันกะโหลกสีเขียวขนาดใหญ่ในอากาศ เมื่อเห็นเครื่องหมายแห่งความมืดบินสูงขึ้นเรื่อยๆเหนือปราสาทฮอกวอตส์เดรโก้กอดพึมพำไม่ได้ว่านี่คงเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่สำหรับดัมเบิลดอร์ที่เพิ่งกลับมา ดัมเบิลดอร์ไม่ได้ปล่อยให้เดรโก้รอนานนักแม้แต่การปรากฏตัวของเขาก็ทำให้เดรโก้ประหลาดใจเขาไม่ได้ขึ้นบันไดมาแต่กลับปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันพร้อมกับร่างไร้วิญญาณไฟและข้างๆชายชรานั้นมีนกฟีนิกซ์กำลังมองเขาด้วยรอยยิ้มสวัสดีตอนเย็นเดรโก้ เดรโก้ไม่พูดอะไรแต่จ้องมองดัมเบิลดอร์ ตอนนี้ดึกมากแล้วคุณควรกลับไปพักผ่อนที่หอพักแทนที่จะมาเป่าผมตรงนี้ ดัมเบิลดอร์เพิกเฉยต่อความระมัดระวังและความเป็นศัตรูของเด็กชายเงยหน้ามองเครื่องหมายแห่งความมืดเหนือศีรษะของเขาและพูดเบาๆว่าการเป็นผู้เสพความตายไม่ใช่ทางเลือกที่ดี ขณะที่เขาพูดชายชราก็ยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นและปลดคาถาของเดรโก้อย่างเบาๆมองไปที่เด็กหนุ่มผู้ไม่เกรงกลัวที่อยู่ตรงหน้าเขาและพูดว่าโวเดอมอร์ขาดสติปัญญามาโดยตลอดอย่างน้อยฉันก็ไม่คิดว่าการที่พ่อมดที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะจะลอบสังหารฉันเป็นทางเลือกที่ดีเขาชัดเจนว่าต้องการฆ่าคุณคุณควรจะตระหนักถึงเรื่องนี้ให้มาก ฉันไม่มีทางเลือกเดรโก้พูดพร้อมจ้องมองดัมเบิลดอร์ ฉันรู้ว่าคุณรับภารกิจนั้นแล้วฉันเข้าใจสถานการณ์ของคุณและฉันสามารถช่วยให้คุณเลือกสิ่งที่ถูกต้องก่อนที่คุณจะทำสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ดัมเบิลดอร์ปลอบใจอย่างอ่อนโยน ฉันจะไม่ฟังคุณ มัลฟอยส่ายหัว ทำไมเจ้าไม่ฟังคำแนะนำของข้าล่ะดัมเบิลดอร์พูดด้วยน้ำเสียงปลอบใจข้าสามารถโน้มน้าวสตริงเกอร์ให้ซ่อนครอบครัวของเจ้าไว้ในที่ปลอดภัยได้แม้แต่โวเดอมอร์ก็หาไม่เจอแด่เจ้าจนกว่าสงครามเวทมนต์ครั้งนี้จะจบลงเชื่อข้าเถอะอีกไม่นานโวเดอมอร์จะจบสิ้นลงเสียทีเจ้าน่าจะสังเกตเห็นแล้วว่าเหล่าผู้เสพความตายต้องสูญเสียอย่างหนักหน่วงในปีที่ผ่านมาแม้แต่โวเดอมอร์ยังต้องเก็บหางตัวเองจงเป็นมนุษย์ จริงเหรอแต่ทำไม ทันใดนั้นเดรโก้ก็เงียบไปเพราะดัมเบิลดอร์ไม่ได้โกหกแต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมดัมเบิลดอร์ถึงอยากช่วยเขาช่วยผู้เสพความตาย แน่นอนจริงด้วยโวเดอมอร์ไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของฉันกับอัลเบิร์ตได้อีกไม่นานพวกเขาจะต้อง สูญเสียอย่างหนักแน่ดัมเบิลดอร์สะบัดไม้กายสิทธิ์ไปทางทางเข้าอย่างกระทันหันบีบให้เบลล่าและกลุ่มของเขาที่วางแผนจะโจมตีอย่างไม่คาดคิดต้องแสดงพลังออกมาให้ได้ สวัสดีตอนเย็นเบลล่า โอ้เธอพาคนกลุ่มหนึ่งมาฆ่าฉันจริงๆ น้ำเสียงของดัมเบิลดอร์สงบนิ่งราวกับต้อนรับเขาไปงานเลี้ยงน้ำชา แต่ถ้าฉันเป็นเธอฉันจะเดินเบาๆแน่นอน โดดเดี่ยวนะ คุณชายคุณจบเห่แล้ว เบลล่ายกไม้กายสิทธิ์ขึ้นและชี้ไปที่ดัมเบิลดอร์พร้อมกับยิ้มเยาะ โดดเดี่ยวและไร้ทางสู้งั้นเหรอ เธอคงไม่รู้หรอกว่าคนที่โดดเดี่ยวและไร้ทางสู้จริงๆแล้วก็คือเธอนั่นแหละ เรื่องนี้มันเหมือนกับดักตั้งแต่ต้นจนจบ ดัมเบิลดอร์ไม่ได้ตื่นตระหนกแม้แต่น้อย เพราะเขาถูกล้อมไว้ด้วยเหล่าผู้เสพความตาย เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า เธอคิดว่าใครกันที่แนะนำให้เธอมาที่ฮอกวอตส์เพื่อฆ่าฉัน ใครกันที่เป็นคนจัดหาตู้ที่หายไป และใครกันที่เป็นคนซ่อมแซมตู้ที่หายไป นี่มันเป็นไปไม่ได้ แม้ว่าเดรโก้จะยังไม่สามารถช่วยทำลายการป้องกันได้ แต่เขาก็มองไปที่ดัมเบิลดอร์ด้วยความตกใจ และบอกเขาตรงๆว่าอีกฝ่ายไม่ได้โกหกและเขาอยู่ภายใต้การควบคุมของอีกฝ่ายมาตั้งแต่แรก ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สเนปเป็นคนของฉันมาตั้งแต่ต้นและกำลังเสริมกำลังมาคืนนี้ไม่มีใครหนีรอดไปได้หรอก ดัมเบิลดอร์ยืนนิ่งยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นดูเหมือนทุกคนจะถูกฉันจับตัวไปหมดแล้ว ท่าทางโดยรอบ คุณใช้ฉันเหรอ มัลฟอยอ่านศาสตร์มืดให้ดัมเบิลดอร์ฟังอย่างโหดร้าย อย่างไรก็ตามดัมเบิลดอร์สามารถปราบมัลฟอยได้อย่างง่ายดาย เจ้าไม่พร้อมที่จะฆ่าเด็กน้อยอย่าปล่อยให้ตัวเองล้มลง พาเขาออกไปจากที่นี่เซเวอรัส สเนปปรากฏตัวขึ้นจากที่ไหนก็ไม่รู้ เขาใช้เวทมนต์จับเดรโก้ที่ถูกมัดไว้ และกำลังจะพาเขาออกไปจากที่นี่ การเปลี่ยนแปลงกระทันหันทำให้เหล่าผู้เสพความตายที่เข้ามาล้อมรอบและฆ่าดัมเบิลดอร์ตกตะลึง มันไม่ได้หมายความว่าสเนปอยู่ข้างพวกเขาเหรอ นั่นหมายความว่าสเนปได้เซ็นสัญญาที่ไม่สามารถทำลายได้กับนาซิสซ่าใช่ไหม นั่นหมายความว่าสเนปวางแผนที่จะใช้โอกาสนี้ในการลอบสังหารดัมเบิลดอร์ใช่ไหม แต่ตอนนี้เป็นสเนปที่ทรยศพวกเขาและนำพวกเขาทั้งหมดเข้าสู่กับดักอันซับซ้อนของดัมเบิลดอร์ การหายตัวไปอย่างกระทันหันของนาซิสซ่า หรือจะเป็นไปได้ว่าน้องสาวของเธอทรยศต่อจอมมารและเข้าร่วมกับดัมเบิลดอร์ พวกเจ้าคนทรยศ ความโกรธแทบจะไหลออกมาจากดวงตาของเบลล่า และเธอยังยิงเวทมนต์ดำอันร้ายแรงไปที่สเนป แต่เธอก็ถูกเวทมนต์ของสเนปกระแทกหายไป คู่ต่อสู้ของคุณไม่ใช่ฉัน สเนปพาเดรโกออกจากสนามรบ จอมมารจะไม่ยอมปล่อยเธอไปง่ายๆแน่ เบลล่าคำรามใส่สเนป ไม่ต้องสนใจสเนปตอนนี้คือโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับเรา ทำมันเลย ทั้งอเล็กโตและเอเวอรี่ต่างก็ตระหนักถึงบางสิ่ง และเรียกผู้เสพความตายคนอื่นๆให้มาล้อมดัมเบิลดอร์ทันที พวกเขาไม่มีทางเลือกเมื่อมีอาจารย์ท่านอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง โอกาสดีๆแบบนี้ก็อาจเป็นเรื่องยาก ผู้เสพความตายอยู่ใกล้ชิดกันมากจนกลายเป็นกองกำลังที่กระทรวงเวทมนต์ใช้กันทั่วไป โดยไม้กายสิทธิ์ทั้งหมดชี้ไปที่ดัมเบิลดอร์ ฆ่าเขา คำสาปสีดำหลากสีสันทั้งหมดได้ปกคลุมตำแหน่งของดัมเบิลดอร์ ปิดกั้นพื้นที่หลบหลีกของเขาจนหมดสิ้น นี่คือการต่อสู้ระหว่างมนุษย์ที่กระทรวงเวทมนต์ใช้บ่อยครั้งเพื่อเอาชนะศัตรู และเหล่าผู้เสพความตายก็ถูกบังคับให้ใช้มันกับดัมเบิลดอร์ ลมหายใจแห่งความตายมาถึงแต่ดัมเบิลดอร์ไม่ได้ตื่นตระหนกแต่อย่างใด ฟอกที่บินอยู่เหนือหัวทุกคน รีบโฉบลงมาจากท้องฟ้าอย่างกระทันหัน ต้านทานการโจมตีระลอกแรกของเหล่าผู้เสพความตายไว้ได้ ฟอกร้องเสียงกรีดร้องล้มลงอย่างหนักบนพื้นถูกเผาไหม้และกลายเป็นกองขี้เถ้า ดัมเบิลดอร์ฉวยโอกาสที่ชายชราสร้างขึ้น เหวี่ยงไม้กายสิทธิ์ขึ้นฟ้าพลังอันแข็งแกร่งเข้าโจมตีเหล่าผู้เสพความตาย บังคับให้พวกเขาต้องละทิ้งการโจมตีเดิม และร่วมกันป้องกันเวทมนต์ที่ไม่รู้จักของดัมเบิลดอร์แทน มีเสียงดังโครมครามราวกับว่ามีอะไรบางอย่างชนกันผู้คนต่างอดไม่ได้ที่จะอยากเอามือปิดหู รอยแตกปรากฏขึ้นบนเกราะเวทมนต์ที่ควรจะทำลายไม่ได้ ทำให้เหล่าผู้เสพความตายที่สามารถบล็อกคาถาได้สำเร็จต้องอ้าปากค้างพร้อมกัน โชคดีที่พวกเขาเลือกที่จะเชื่อคำเตือนของเฟลิเซีย อย่างไรก็ตามก่อนที่พวกเขาจะฟื้นตัวได้กำแพงเวทมนต์ก็ถูกคาถาทองคำเจาะเข้าโดยตรง และชายผู้โชคร้ายก็โดนคาถานั้นเข้า และเขาก็สูญเสียพลังทั้งหมดไปในทันที และล้มลงทันทีโดยไม่รู้ว่าชีวิตและความตายคืออะไร ทุกคนตกตะลึงพวกเขาคงไม่คาดคิดว่าดัมเบิลดอร์จะโจมตีตรงๆคำสาปทองคำเพิ่งทำให้หนังศีรษะของพวกเขาชาไป การแพร่กระจาย มีคนตะโกนบอกเหล่าผู้เสพความตายไม่ให้รักษาการจัดรูปแบบแบบหนาแน่นและให้โจมตีดัมเบิลดอร์แยกกัน หากพวกเขาไม่ได้อยู่ใกล้กันเมื่อกี้ ชายผู้โชคร้ายก็คงสามารถหนีจากคาถาทองคำได้ด้วยความช่วยเหลือของยาเฟลิซิตี้ อย่างไรก็ตามนี่ถือเป็นคำสั่งที่ผิดอย่างแน่นอน ถ้าร่วมมือกันอาจมีโอกาสจริงที่จะแทนที่ดัมเบิลดอร์ได้ เมื่อเหล่าผู้เสพความตายสลายไป พวกเขาจะไม่ได้เป็นคู่ต่อสู้ของดัมเบิลดอร์อีกต่อไป ดัมเบิลดอร์สามารถใช้ความคล่องแคล่วได้เสมอ ซึ่งไม่เหมาะกับวัยของเขาโดยหลีกเลี่ยงคาถาอันตรายที่เบลล่าใช้ และยังสามารถเขย่าไม้กายสิทธิ์อย่างรวดเร็วเพื่อยิงคาถาหลายๆคาถา ซึ่งคาถาของพ่อมดแห่งความมืดคนอื่นๆจะถูกยิงโดยตรง ขณะที่การโจมตีลอบเร้นกำลังจะประสบความสำเร็จ ดัมเบิลดอร์ดูเหมือนจะมีตาและผลักเวทมนต์ดำออกไปเบาๆด้วยไม้กายสิทธิ์ของเขา เป็นไปได้อย่างไรเช่นนี้ เมื่อเห็นว่าการลอบโจมตีของเขานั้นถูกมองทะลุได้อย่างง่ายดาย และเวทมนต์ดำก็ถูกปัดป้องออกไปได้อย่างง่ายดาย ผู้เสพความตายจึงรับไม่ได้อยู่บ้าง ความตกตะลึงชั่วขณะปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา และแล้วดัมเบิลดอร์ก็มองเห็นข้อบกพร่อง ราวกับเสื้อคลุมมีชีวิตขึ้นมา มันกลับม้วนกลับขึ้นมาคลุมศีรษะของเขาอย่างกระทันหัน เสื้อคลุมบนร่างของเขารัดแน่นยิ่งขึ้นราวกับมีชีวิตขึ้นมา รัดร่างกายของเขาไว้แน่นราวกับเข็มขัด ในเพียงหนึ่งการพบกันผู้เสพความตายคนหนึ่งก็สูญเสียพลังการต่อสู้ไปชั่วคราว แม้ว่า Blessing Elixir จะช่วยปรับปรุงผู้ใช้ได้อย่างมากในทุกด้าน แต่ก็ยังไม่สามารถเชื่อมช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างทั้งสองฝ่ายได้ ยิ่งไปกว่านั้นสถานที่ที่มัลฟอยเลือกไม่เหมาะกับพวกเขาที่จะเล่น หอสังเกตการสามารถให้ความสำคัญกับความเหนือกว่าในด้านจำนวนได้อย่างเต็มที่เครื่องหมายตัวหนอน www.novelmtl.com เครื่องหมายตัวหนอนแต่หลักการก็คือพวกเขาจะต้องมีข้อได้เปรียบและใช้ข้อได้เปรียบของจำนวนเพื่อโจมตีศัตรู อย่างไรก็ตามสถานการณ์ปัจจุบันเห็นได้ชัดว่าดัมเบิลดอร์มีข้อได้เปรียบ และจำนวนคนที่ได้เปรียบในตอนแรกกลับกลายเป็นภาระ เพราะพื้นที่จำกัดไม่เอื้ออำนวยต่อการหลบคาถาของพวกเขา และข้อได้เปรียบที่เฟลิเซียให้ก็ลดลงมากกว่าครึ่งหนึ่ง ดูเหมือนว่าผู้เสพความตายต้องการที่จะรีบวิ่งลงมาเพื่อขอความช่วยเหลือจากผู้เสพความตายที่อยู่ด้านล่าง ซึ่งได้รับมอบหมายให้สกัดกั้นกำลังเสริม แต่กลับถูกคาถาโจมตีจากด้านหลังและตกลงมาจากบันไดโดยตรง ที่จริงแล้วแม้แต่ตอนนี้ก็ยังสายเกินไปที่จะช่วยเหลือแล้ว เพราะมีเสียงอึกกระทึกครึกโครมดังมาจากใต้หอดาราศาสตร์ เห็นได้ชัดว่าศาสตราจารย์ประจำโรงเรียนได้ต่อสู้กับเหล่าผู้เสพความตายที่อยู่ข้างล่าง บูม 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 ทันใดนั้นก็เกิดเสียงระเบิดที่ดังสนั่น และลูกไฟขนาดใหญ่ก็พุ่งเข้าหาฮอกวอตส์ในระยะไกล พุ่งไปโดนประตูเหล็กที่อยู่รอบโรงเรียนอย่างแรง จนเกือบจะกระแทกประตูโรงเรียนกระเด็นออกไป มันมีชีวิตชีวาจริงๆ ดัมเบิลดอร์เหลือบมองไปทางทางเข้าโรงเรียนแล้วพึมพำ ดูเหมือนว่าตาข่ายนี้จะจับปลาได้มากกว่าที่คาดไว้